ช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .4 เลยนะครับ Incredible English 4 นะครับสำหรับชั้นป .4 แล้วก็ชื่อหนังสือเหมือนกันนี้นะครับ คือ New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5 แล้วก็ New Say Hello 6 ของชั้นป .6 ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูอภินันท์ก็ได้นำเอาหนังสือ Say Hello 6 ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ ในส่วนของ Workbook ก็นำมาเฉลยกันต่อนะครับ ในวันนี้ต่อที่หน้า 21 เลยครับผม หน้า 21 นี้ก็เป็นการขึ้นบทที่ 3 แล้วนะครับ Unit 3 ก็คือบทที่ 3 หรือหน่วยที่ 3 นะครับ ชื่อเรื่องใหญ่ว่า Healthy Children นะครับ Healthy Children ก็คือเด็กๆที่มีสุขภาพดีนะครับ หรือเด็กๆที่มีสุขภาพที่ดีคำสั่งที่1นะครับบอกว่า find the answers ก็คือให้จงหาคำตอบ Make sentences ทำประโยคเหล่านี้ by นะครับ matching column A ก็คือจับคู่คอลัมน์ A นะครับ ให้คู่กับคอลัมน์ B ซึ่งที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ คอลัมน์ A ประโยคแรกนะครับ Children should have เด็กๆควรมีนะครับ เด็กๆควรมีอะไรครับ เด็กๆควรนะครับ คู่กับอะไรลูกข้อ B นะครับควรนะครับนี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับข้อ D ควรนอน 10 ชั่วโมงต่อคือทุกคืนนะครับนะ every night นะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูไม่ขีดให้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ แบบฝึกหัดคุณครูพยายามจะไม่ขีดให้เห็นชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีนักเรียนส่วนมากนะครับ เข้ามาถึงก็ดูเฉลยเลย โดยที่ไม่ได้ฟังนะครับว่าประโยคไหนแปลว่าอะไร ซึ่งไม่เกิดประโยชน์นะครับ จุดประสงค์ของคุณครูคือคุณครูต้องการให้นักเรียนเรียนไปด้วยแปลไปด้วยนะครับ จะได้ความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบก็คือนะครับ เด็กๆควรนะครับ ข้อดีนะครับนะควรนอนทุกๆ 10 ชั่วโมงควรนอนอย่างน้อย 10 ชั่วโมงต่อทุกคืนนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ The boy need exercise เด็กๆนะครับต้องการออกกำลังกาย ต้องการกำลังกายตอบข้อ B นะครับนะข้อ B เดี๋ยวนะครับตอบต้องการออกกำลังกายเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแรงข้อ C ครับผมข้อ C ครับโทษทีครับ to make him strong นะครับ เพื่อต้องการให้ตัวเองแข็งแรงนะครับ ข้อ C นะครับ ข้อ 2 ตรงกับข้อ C ส่วนข้อ 3 healthy and wise นะครับ สุขภาพที่ดีนั้นจะต้อง ฉลาดนะครับ สุขภาพที่ดีนั้นจะต้องสุขภาพที่ดีนั้นทำให้ฉลาดนะครับแปลว่างั้นสุขภาพที่ดีนั้นทำให้ฉลาดหรือว่าและฉลาดนะครับ and และฉลาด แล้วก็คู่ข้อ B นะครับ ฉลาดแข็งแรงนะครับ แล้วก็ intelligent ก็แปลว่าฉลาดเหมือนกันนะครับนะ หรือว่าเก่งก็ได้นะครับ ตรงโน้นแปลว่าฉลาด แล้วตรงนี้แปลว่าเก่งก็ได้ลูก นะ เก่ง อันไหนๆก็ wise แปลว่าฉลาดแล้ว intelligent แปลว่าเก่ง เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 นะครับ สุขภาพที่ดีนะครับทำให้ฉลาด แล้วก็คู่กับข้อ B นะ แข็งแรงนะครับ แล้วก็เก่ง ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ exercise help blood นะครับ การออกกำลังกายนะครับช่วยเลือดนะครับ นี่การออกกำลังกาย help ช่วยเหลือ blood แปลว่าเลือดนะครับ ช่วยเลือดข้อ A นะครับนะ ข้อ A move around นะครับ move แปลว่าเคลื่อนไหว around ไปรอบๆเคลื่อนไหวไปรอบๆร่างกายก็คือไหลเวียนไปทั่วร่างกายนะครับ ไปทั่วทั้งตัว นะครับ ไปทั่วร่างกายนั่นเอง ไหลเวียนไปทั่วร่างกายดีกว่านะครับนะ สวยกว่านะครับ เดี๋ยวไหลเวียนไปทั่วทั้งตัวมันไม่สวยเท่าไหร่ ไหลเวียนไป ทั่ว ร่างกาย โอเคนะครับ คุณครูเฉลยให้แล้วเป็นว่าคุณครูไม่ขีดให้นะครับ เหมือนที่บอกแต่ว่าเฉลยให้ละเอียดแล้วนะครับ ทีนี้มาข้างล่างกัน ข้างล่างนี้ write about yourself ให้เขียนเกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับ keyword ที่ให้ keyword แปลว่าคำไขปริศนานะครับ เอาคำเหล่านี้นะครับ ไปเติมนะครับลูกนะ 1 2 3 4 4คำ4ข้อนะครับ คุณครูก็เขียนให้นะครับว่า how do you feel when you don't have enough sleep คำแปลอยู่นี่นะครับ You คุณนะครับ feel รู้สึกนะครับ how อย่างไร when เมื่อ you คุณ don't have นะครับ don't have แปลว่า enough sleep แปลว่านอนไม่พอ enough แปลว่าพอนะครับ แต่ว่า don't ก็ปฏิเสธ นอนไม่พอนะครับ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อนอนไม่เพียงพอ I feel tired นะครับ ลอกทั้งประโยคนี้มาเลยนะครับ คือฉันรู้สึกเหนื่อยนะครับ tired อ่านว่า tired แปลว่าเหนื่อย What happened เกิดอะไรขึ้นนะครับ นะเกิดอะไรขึ้น กับคุณนะครับ เมื่อคุณ exercise ออกกำลังกาย every day ทุกๆวัน exercise ออกกำลังกายนะครับ every day ทุกๆวัน ก็ทำให้ I feel healthy นะครับ ทำให้ฉันรู้สึกมีสุขภาพที่ดีนะครับคำว่า healthy How are you feeling คุณรู้สึกอย่างไรนะครับ คุณรู้สึกอย่างไรนะครับ เมื่อคุณเพิ่งนะครับ just เนี่ยแปลว่าเพิ่งลง เพิ่ง get out of shower get out of shower ก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับนะ shower ในที่นี่แปลว่าฝักบัวแต่แปลว่าอาบน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ I feel happy นะครับ ฉันรู้สึกมีความสุขนะครับ อาบน้ำเสร็จ What feeling do you get ก็คล้ายๆกับ how are you feeling นะครับ ใช้ได้ 2 ประโยคเลย แปลว่าคุณรู้สึกอย่างไรเหมือนกันนะครับ เมื่อ your body is dirty เมื่อร่างกายของคุณนะครับ นั้นสกปรกนะครับ dirty ก็ I feel unhappy นะครับ ฉันรู้สึกไม่มีความสุขเอาเสียเลย โอเคนะครับ วันนี้คุณครูจะเฉลยเร็วนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีนักเรียนต้องการที่จะให้คุณครูช่วยนะครับนะ คุณครูได้บอกตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับ บางข้อก็จะกับบอกให้หมดเหมือนกับข้อนี้นะครับ แต่บางข้อนั้นจะเนี่ยเหมือนอย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยแบบนี้ให้ลูกได้ใช้หัวคิดบ้างนะครับ อย่างน้อยก็คือลูกได้ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนนะครับ จะได้มีความรู้ไม่งั้นเปิดมาถึงปั๊บลอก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 อย่างเดียวดูภาพ แล้วก็ขีดตามเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่ได้ฟังก็ไม่เกิดความรู้นะครับ โอเคครับ จบหน้าที่ 21 ไปต่อที่หน้า 22 กัน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.